โอเคผมก็ขอกราบสวัสดีน้องๆทุกคนนะครับผมขอต้อนรับผู้ช่อง CGTG ต้ากันอีกแล้วนะครับผมวันนี้นะครับผมพี่จะมาสอนนะฮะ ใช้โปรแกรมนะหรือว่าโหลดโปรแกรมตัว ShareX นั่นเองนะที่เป็นโปรแกรมอัดได้นะครับผมเอาไปลง YouTube ได้ หรือว่านะครับผมท่านจะเอาหน้าของท่านขึ้นมาก็ได้แต่นั้นเดี๋ยวขอไว้แยกคลิปหนึ่งเนาะในคลิปนี้พี่ขอไม่เปิดกล้องนะสภาพพี่โซมากเลยตอนนี้เนี่ย <laughs> โอเคนะตอนนี้นะครับผมนี่มันคือโปรแกรมที่อัดดีที่สุดแล้วลองมาจาก OBS เลยนะครับน้องๆทุกคนนี่ครับผม โอเคตอนนี้พี่ก็โหลดมาแล้วนี่คือนะครับ เว็บโหลดของมันนะครับ นี่ครับจะโผล่มาสภาพนี้เลย มันเป็นชื่อว่า ShareX นะเครื่องมือจับภาพหน้าจอแชร์ไฟล์และ ผลผลิตนะครับผมสามารถโหลดได้ตั้งแต่ Windows 8เอ้ยแต่ไม่ได้โหลดได้ตั้งแต่ Windows 7 เลยสินะ Windows 7 8.0 8.1 นะและ Windows 10 เนี่ยอ่านผิดขออภัยเด้อนะครับ โอเคนะครับผม ถ้าเป็น Windows 11 ขึ้นไปหรือว่าเป็นพวก MacBook ไม่แน่ใจนะครับไม่แน่ใจต้องลองไปโหลดกันดูนะเดี๋ยวนี้ผมทำคลิปออกมาแยกทีหนึ่งโอเคป่ะ you know นะฮะ ทุกคนทีนี้นะครับผมพอเรามาถึงหน้านี้แล้วเนี่ยทุกคนดูคุณประโยชน์ของมันนะมันสามารถใช้อัดหน้าจอได้ใช้แคปรูปได้นะฮะแตกไฟล์นะปรับสีนะครับทุกคนเห็นป่ะ ตามนี้เลยนะครับผมสามารถเอาภาพขึ้นหน้าจอด้านซ้ายนะ ใครคิดว่าจะอัดนะฮะแล้วทำเบอร์โดเนทเป็นด้านล่างซื้อไม่ต้องสอดลิงก์ลงไปใต้คลิปนะไม่ต้องนี่โทรตรงนี้เลยครับเราจะสนับสนุนช่องอะไรอย่างนี้ก็ติดไว้ตรงนี้ได้นะครับผมโอเคป่ะ ทีนี้พอทุกคนโหลดมาแล้วติดตั้งเสร็จนะครับผม คือของผมมันอยู่ตรงนี้แล้วนี่ประวัติการดาวน์โหลดอ่ะ ทุกคนนี้ไหมนี่จะมาเป็นหน้าตาเวลาแบบนี้เลยนะครับผมเห็นป่ะตัวนี้ ShareX นะเป็นเวอร์ชัน 13.010 นะครับผม พอทุกคนติดตั้งเสร็จปุ๊บปั๊บ ก็จะมาโผล่เป็นตัวนี้ นี่ครับ แล้วทุกคนกดเปิดแอปเข้าไปเลยนะก็จะมาขึ้นในหน้านี้เนาะ ส่วนเรื่องของการ setting นะการ setting พี่ครับมันต้อง setting ยังไงครับให้มันให้ออกมาที่ smooth และดีที่สุดนะครับผมไม่มีปัญหาในการอัดเกมเป็นพวกเกม GTA V Free Fire นะฮะอัดอื่นๆ <laughs> มากมาย <laughs> ไม่กล้าพูดมากต่อไปนี้แล้วนะฮะโอเค เราก็ต้องลองมาตรงนี้นะครับผม สกรีนนะฮะ Recorder นะครับขออภัยนะครับผม <laughs> พยายามจะไม่สะอึกแต่มันก็จะสะอึกให้ได้เลยครับทุกคน โอเคมาถึงหน้านี้แล้วนะครับผมทุกคนลืมบอกไปต้องกดตรงนี้เด้อจะลืมนะ frame rate ปรับเป็นที่30 fps นะฮะเพื่อให้เวลาหน้าจอมัน smooth ขึ้นเนาะ นี่เข้ามาถึงหน้านี้ลิงก์ข้างบนนี่ไม่เกี่ยวละนะทุกคนอย่าไปทำอะไรมันอย่าไปทำอะไรมันรอให้มันอัปเดตของมันเองถ้าของคุณยังแดงอยู่คุณต้องกดอัด2ทีนะกดอัด2ทีเดี๋ยวพี่จะสอนว่าต้องกดอัดยังไง2ทีให้มันขึ้นหน้าเขียวนะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมทุกคนเห็น video source หรือเปล่า video source นะครับผมปรับให้เป็น GDL นะครับให้ได้นะครับผม ถ้าคุณมีกล้องคุณก็ใช้นี้ไปเนาะเอาไว้เดี๋ยวเปิดกล้องเดี๋ยวคลิปสอนผมสอนอีกทีนะครับ อันนี้นะฮะเกี่ยวกับ audio source คือไมค์นะฮะบางแอปอาจจะเห็นเป็น mix นะฮะ mix แต่อันนี้ใช้เป็น audio source นะครับผม เนี่ยไมโครโฟนผมก็จะเป็นตัวนี้นะครับไมโครโฟน ตัวนี้ไม่พูดดีกว่า <laughs> เดี๋ยวหาว่าขายของอีกช่างไปเถอะนะฮะอ่ะตัวนี้เป็น video source อีกตัวหนึ่งนะครับผมที่มันคือเสียงของเราเนี่ยเวลาเราเสียบลำโพงเนี่ยเป็นสาย AUX ใช่ไหมบางคนไม่มีหูฟังเนาะ ถ้าบางคนมีหูฟังมันจะขึ้นอีกแบบหนึ่งมาให้นะครับผมมันจะขึ้นให้ auto เลยนะครับอันนี้ผมเสียบ AUX ไว้มันจะ setting ให้ประมาณนี้เลยเนาะนี่ใช้เป็น 264นะครับผมขึ้นเดี๋ยวคอมใครแรงมากแรงน้อยนะมันจะขึ้นคุณภาพเสียงมาให้นะครับ ส่วนตัวนี้นะครับผมเป็น audio source นะครับผมนะเหมือนกันอีกตัวหนึ่งมันจะใช้ควบคู่เลยคือผมใช้เป็น AAC คือคุณภาพของภาพ ผมใช้เป็น 256 นะฮะกิโลเฮิรตซ์นะครับ คือตัวเนี้ยจริงๆมันต้องปรับให้เหลือ 188 นะครับ 188 นะฮะ คือเขาจะ setting มาตอนแรกเป็น 188 แหละ แต่ผม setting ไปอีกทีเป็น 256 นะ เพื่อให้ภาพมัน smooth ขึ้นและลื่นไหลมากขึ้นนะครับผม แล้วทุกคนจะเห็นว่าภาพมันสดมากนะครับ ตอนนี้โอ้โหแม่งอยู่กลางแจ้งเลยนะครับ ส่วนลงมาด้านล่างนี่นะไม่ต้องไปคิดอะไรมากของมันนะครับทุกคนจะถูกปรับให้เป็น 28 เนี่ยทุกคนจะถูกปรับให้เป็น 28 นะ ถ้าคอมใครแรงแบบพี่นะครับ ตัวนี้นะครับผมนะ CRF เนี่ยตัวนี้คือคุณภาพของภาพของท่านนะ อันนี้ 30 คือค่าพื้นฐานแต่ถ้าปรับเป็น 1 โอ้โห คือภาพมึงสุดๆอะเร็วมากนะครับ แต่ว่าตัวนี้นะของพี่เป็น ultra fast คือ ตัวนี้คืออะไรนะคือการ reload ของภาพว่ามากหรือน้อยเนี่ย สมมติว่าพี่ขยับเมาส์เงี้ยปึ๊บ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 นี่ฮะอย่างนี้นะครับผม นี่คือความเร็วของมันเนี่ย ultra fast นะครับ คือมันจะเร็วมากแล้วภาพจับทันนะครับผม มันจะไม่มี slow life อย่างนี้นะครับ ไม่เอานะ เอาจริง ๆ ทุกคนไม่ต้องการใช่ไหมของทุกคนนะถ้าคอมไม่แรงมาก สมมติว่า ใช้เป็น i2 i3 ก็ขอให้เป็น super fast ไปก่อนถ้าใครคิดว่าเป็น i5 ขึ้นไปก็ขอให้เป็น ultra fast ไปเลยเนาะนะครับ หรือถ้าแย่หน่อยก็ใช้เป็น faster ก็ได้นะครับ faster ตัวนี้นะครับ แต่ของพี่ใช้เป็น ultra fast ดีกว่าภาพก็โอเคละถามว่าเวลากดอัดกดอัดยังไงนะฮะกดอัดยังไง พี่ขอ X ออกก่อนนะพอ setting เสร็จมันต้องไปกดอะไรมากมาย X แม่งออกเลยนะฮะ ทีนี้ทุกคนมาเห็นตรง capture ปะ capture นะครับ กดตรงนี้นะครับ นี่เสร็จแล้วคุณก็กดนี่ screen นะฮะ screen recording นะครับ สามารถกดอัดได้เลยนะครับผม โอเคป่ะนะครับ คลิปนี้นะเดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมโหว่าวันนี้สอนง่ายสอนเร็วไหมเข้าใจง่ายด้วยถ้าใครไม่เข้าใจได้โปรดรอกลับไปอีกทีหนึ่งโอเคป่ะอ่าฮะ นะครับผมแล้วเดี๋ยวพี่จะทิ้ง ไว้ที่ตัว i นะครับ ตัว i ขวามือบนจอเนี่ยฮะดู EP 2กันเนาะตอนนี้ EP แรกเพิ่งปล่อยไปจะรอ EP 2กันนิดนึงนะครับผมยังไงก็อย่าลืมฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ถ้าชอบอย่าลืมนะฮะบอกต่อกันด้วยนะครับผมนะฮะเป็นการแชร์รูปแบบใหม่ไงนะครับ ฝากกันด้วยเด้อนะสำหรับช่อง CG ต้าไก่นะ อย่างน้อยเราก็มีสาระกันบ้างนะครับ โอเคครับบ๊ายบายครับผม Good job นะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเนาะวันนี้เราก็มาแนะนำโปรแกรมเล็กๆน้อยๆเนาะเป็นโปรแกรม ShareX แล้วกันนะครับ เจอกันใหม่นะครับ